โอเคครับผมกราบสวัสดีคนดูนะครับอยู่กับผมเอง Lumiair ในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมของ All Star Tower Defense นะครับซึ่งนะครับผมได้ทำการไลฟ์สดนะครับช่วงตอนประมาณ1 ทุ่มจนถึง ประมาณ3 ทุ่ม4 ทุ่มนะครับนะ ซึ่งก็ไม่มีคลิปอะไรจะลงแล้วครับจริงๆเนี่ยอันนี้จริงๆตรงๆนะครับแล้วก็มีน้องคนหนึ่งได้ทำการ donate แมวมานะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าแมวเนี่ยมันเป็นยังไงนะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรเท่มากซึ่งน้องคนนั้นก็คือคนนี้นี่เองนะครับนะงั้นก็ขอบคุณน้องคนนี้มากนะครับที่ donate แมวมาซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้าตัวแมวกันนะครับว่า มันทำอะไรได้นะครับผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ไง มันอาจจะแบบมี damage หรืออาจจะแค่เท่ๆเฉยๆอันนี้ไม่รู้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองรีวิวกันแล้วกันนะแต่ที่แน่ๆคือเอฟเฟกต์สวยนะครับผ่านแน่นอนนะครับผมโคตรดีนะโอเค เราไปรีวิวกันเลยแล้วกันนะครับเอ้ยไม่ใช่อันนี้ if ไป โอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยแล้วครับว่าเจ้าแมวเนี่ยมันโจมตีได้หรือเปล่านี่ผมไม่รู้ไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคนะผมตอนนี้ก็เข้ามาตัวเกมกันแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาลองรีวิวกันนะครับผม ว่าเจ้าตัวแมวเนี่ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวขออนุญาต วางเลย แล้วก็อ้าวไม่ได้เอาแมวมา สวย ออกเข้ามาแบบ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมเข้าเกมมาแล้วนะครับลืมเอาแมวมาเอาแมวนี่มา <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นเจ้าตัวนี้นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเจ้าตัวนี้มันเป็นยังไงนะครับตึงหรือเปล่า ก็ มา N to K มา โอเคตอนนี้เข้าเกมมาแล้วนะจ๊ะ เรามาลองดูกันนะครับว่าแมวผมเนี่ยมันตึงหรือเปล่านะครับ ขั้นแรกนะครับ ใช้ตังค์อยู่ที่ประมาณ750นั่นเองนะครับนะ ระยะก็ประมาณนี้เนาะ นะครับผมตอนนี้น้องก็ ทำการ skip wave มาให้นะครับ ขั้นแรก damage อยู่ที่ 3.45K เลยนะอันนี้แค่วางนะครับเวล1ด้วยเนาะ ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรตึง นะแล้วก็ ความเร็วที่ผมเปิดเอฟเฟกต์มันหนึ่งนะ ขั้นสูงไปเลยไป แล้วก็ความเร็วเอ้ยกูทำอะไรเนี่ย โอ้โห เป็นการปาหินหรือเปล่าวะนั่นอ่ะ เฮ้ย เสกคนเหรอ เฮ้ยเสกคน เสียงโคตรปั่นอ่ะ โอเค อัพขั้นต่อไปนะครับ1,200เนาะ ครับโห damage เพิ่มขึ้นนะ โอ้ยเฮียโคตรเท่เลยวะอะไรมันจะเท่ขนาดนั้นวะนะไม่อะไรเนี่ย อัพขั้นต่อไปนะครับ 2K ปั๊ม โอ้ยปล่อยคนออกไปแล้วก็ระเบิด อันนี้น้องก็ buff damage ให้นะครับ โอ้โคตรตึงเลยว่ะขั้นต่อไปนะครับไม่รู้เปลี่ยน skill ไหมเรามาดูกันตุ้ม อะไรอะผมงงว่ะ นี่คือ mark อะไรอะ เฮ้ย โอ้ yes อะไรเนี่ยอันนี้มูลาดปะครับเนี่ย อันนี้มูลาดหรือเปล่า เย้ อันนี้มูลาดนะครับเนี่ยอันนี้มูลาดนะครับโอ้โคตรเท่เลยว่ะทุกคนมูลาด <laughs> มูลาดตัวตึง <laughs> มันตึงจัดนะครับครับอัพขั้นต่อไปนะครับใช้ 4K เนาะแล้วก็ damage ขึ้นไป 20K นะครับ อ่ะมูลาดเดี๋ยวดูมูลาดอีกทีหนึ่ง Dimension Slash นี่ โคตรเท่ผมเป็น มูลาดวู้ <laughs> โคตรฮาเลยมูลาดนะครับ โอเคอัพขั้นต่อไปนะครับอยู่ที่ 15K นะตุ้ม max แล้วนะครับดูที่เปลี่ยนท่าไหม จากมูลาดเป็น โอ้ยพลังขึ้นเต่า <laughs> โอ้โห เป็นพลังขึ้นเต่าพระเจ้า ผมมองว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นตัวแนวออกแนวกวนๆนะออกแนวล้อเลียนเหมือนเจ้าตัวแมวที่ผมรีวิวไปคลิปที่แล้วนะครับ เชี่ยโคตรเท่ พลังขึ้นเต่า <laughs> เชี่ยเท่จัดนะครับทุกคน ผมลองพลังวางสัก 3-4 ตัวนะ ขั้นแรกเรียกลูกน้องเอาไปชน ขั้นที่สองเป็นมูลาดขั้นที่สามเป็นพลังคลื่นเต่าโอ้โหโคตรเวอร์ไอ้เวอร์จัดว่ะทุกคน ไอ้เท่จริง พลังคลื่นเต่า นะครับ ก็บอกเลยนะตัวนี้เป็นอะไรที่โคตรดีนะโคตรแจ่มนะ ยังไงก็ขอบคุณน้องคนนี้มากนะครับที่ได้ทำการให้เจ้าตัวนี้ผมมานะผมก็เลยเอามารีวิวในคลิปนี้นะครับ พลังคลื่นเต่าอ่ะโคตรเท่เลยว่ะเดี๋ยวผมลองเล่นดูหน่อยดิ เดี๋ยวผมลองพลังคลื่นเต่าหน่อย พลัง อยู่นี่อยู่นี่ โอ้ยเฮียแสบตาจัดพลังคลื่นเต่า สถานฟ้าโอ้ ไอ้เหี้ยอย่างเวอร์นะครับเวอร์จัดนะ ที่เท่จริงว่ะทุกคนไอ้เหี้ยมันเท่จัดเลยวะ แล้วก็ท่าที่ใส่ก็จะเป็นท่านี้นะครับนี่ท่าแมวเนาะ โคตรเท่ทุกคน โอเคคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับมารีวิวเจ้าตัวแมวเหมียวนั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรแจ่มโคตร สุดยอดเลยนะครับนะผมมองว่ามีไว้ใน ID ก็ไม่เลวนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะจ๊ะโอเคนะครับคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้ละกันนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อ๋อเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ๋อโทษทีครับ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดซับนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับผมนะยังผมขออนุญาตขอตัวก่อนละกันนะครับแล้วก็น้องผมก็ขอตัวก่อนด้วยละกันนะครับผมนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับที่คลิปนี้ไปแล้วครับผมมากครับบายบุย